ปีนี้จะมามุกไหนอีก พ่อต้องเล่นมุกลดความแล้วนะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ ชื่อรีเบคก้า อาร์มสตรองนะคะ ชื่อเบกกี้ค่ะ 20 ค่ะ <laughs> มือถือละกัน มันจะเป็นจังหวะคิดค่ะ ปลาหมึกค่ะ <laughs> ในชาบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบยาย่าค่ะ การเรียนมั้งคะ <laughs> ชมพูค่ะ <laughs> เป็นแมวค่ะ เป็นแมว หนู double jointed ได้ไหม <laughs> ทุกคนก็น่าจะทำได้ค่ะ <laughs> Taylor Swift ค่ะ Cruel Summer กฎหมายค่ะ Taylor Swift Emma Watson Chloe Moretz Long Live Love ค่ะ นโมจะเป็นเด็กแสบๆซนๆค่ะ คือเขาจะผ่านอะไรมาเยอะตอนเด็กๆ ข้างในอ่ะอ่อนแอสุดๆเลยนะคะ แต่ข้างนอกคือเข้มแข็งเพื่อคนรอบตัวค่ะ ความ sensitive มั้งคะ หนูน่าจะเป็นเหมือนนโมตรงที่ถ้าเรา รู้สึกอะไรเราต้องก็หน้านิ่งเหมือนกัน เราก็ไม่ สามารถแสดงออกค่ะ ก็น่าจะเหมือนกันตรงนี้ ปล่อยมันไปให้ทำวันปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ ตลกเศร้า ได้บทเรียน <laughs> ได้บทเรียนที่ดีคือเหมือนที่ทุกๆคนพูดอะค่ะ มันจะได้ความคิดตอนกลับไปอะค่ะว่าความรักอะมันจะต้องแบบเป็นยังไง มามี่ฮันนี่แฟนจ๋าค่ะ อันนี้ก็ภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องเบคนะคะ ก็มาให้กำลังใจเยอะๆนะคะ ทุกคนตั้งใจมากๆเลยค่ะ ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ วันที่ 29 จูนนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย